ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ทั้งที่แฟนเพจของเที่ยวกันเลยนะครับ แล้วก็มีดีสตูดิโอนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Sea Star Resort นะครับอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะครับ หรือคาเฟ่เครื่องบินนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งของจังหวัดสกลนครนะครับ ที่อำเภอสว่างแดนดินนะฮะ เข้ามาในนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแบบรีสอร์ทสบายๆนะครับ ก็ตกแต่งไว้ดูหรูหรานะฮะ ดูหรูหราอยู่ในตัวอำเภอสว่างแดนดินเลยนะครับไฮไลท์ของที่นี่นะครับก็คือมีการนำเอาเครื่องบินเขาเรียกว่าเครื่องบินที่ปลดประจำการแล้วนะครับ มามาตั้งอยู่นะฮะมาตั้งที่นี่ แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะทำเป็นคาเฟ่นะฮะเป็นคาเฟ่ก็คือเป็นร้านกาแฟนั่นแหละให้เราเข้าไปนั่งกินได้นะครับ จะมาเช็คอินหรือจะมากินก็ได้ ตรงนี้ก็อีกจุดหนึ่งนะฮะที่เขานำรถมาไว้ให้เราได้ถ่ายรูปกันนะครับ นี่นะฮะนี่นะครับท่านผู้ชมครับรถนี้ก็มีทะเบียนถูกต้องนะฮะนะครับ ก็เรามาถ่ายรูปได้นะครับ และที่เป็นไฮไลท์จริงๆก็คือเป็นเรือบินลำนี้นะครับน่าจะเป็นกบ Aircraft นะฮะ Sea Star and Forest Resort นะครับ ก็เป็นเครื่องบินโดยสารนะที่ปลดประจำการแล้ว ก็นำมาตั้งแล้วก็ดัดแปลงเป็นรีสอร์ทอ่ะขออภัยฮะมาเป็นคาเฟ่ข้างในก็จะเป็นร้านกาแฟนะฮะให้เราได้เข้าไปใช้บริการกันนะครับ เดี๋ยวสักครู่เป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะพาท่านเดินชมในบริเวณรอบเครื่องบินก่อนนะครับนี่นะฮะก็เป็นเครื่องบินจริงๆนั่นแหละนะฮะแต่ว่าปลดประจำการไม่สามารถที่จะบินได้แล้วนะครับตอนนี้มาก็เพื่อนๆมาสกลนครนะมาที่อำเภอสว่างแดนดินถ้าผ่านมานะครับ มาจังหวัดอุดรธานีมาที่คำชะโนดแล้วอาจจะเลยมาที่อำเภอสว่างแดนดินก็ได้นะครับ เพื่อที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสกลนคร พร้อมให้เพื่อนๆมาเช็คอินนะครับ มาถ่ายรูป แล้วก็มาทานกาแฟกันนะครับอ่านี่ก็ลำใหญ่ฮะแต่ก็เป็นเครื่องบินโดยสารนี่แหละนะครับ เครื่องบินโดยสาร แต่ไม่ทราบว่าเป็นของสายการบินใดนะฮะเพราะว่าไม่มีปรากฏอยู่ในนี้แล้วนะครับ ก็นำมาตั้งให้เราได้ชมกันนะครับ ได้ชมกัน มีองค์ประกอบของเครื่องบินครบนะครับ มีปีก มีส่วนหัวส่วนท้ายนะครับ มีล้อ นะฮะ มีก็เป็นเครื่องบินและข้างบนก็เป็นห้องโดยสารนะครับ ที่เขาจัดเตรียมไว้ เพื่อให้กับผู้ที่ชื่นชอบรสชาติของกาแฟนะครับ เข้าไป ใช้บริการด้านในนะฮะ ก็ยังจะมีรถไฟฟ้าไว้นะครับ ให้ลูกๆหลานๆนะครับ ได้ขี่ วนตัวเครื่องบินเนี่ยนะครับ Sea Star and Forest Resort นะครับ นี่แหละครับ ย้อนแสงนิดนึงนะฮะ ก็จะมีจุด ที่เดินออกมาจาก เหมือนว่าเดินออกมาจากตัวเครื่องบินนะครับ ก็จะทำเป็นระเบียงไว้สองด้าน ไว้ให้สำหรับถ่ายรูปนะครับ ไว้สำหรับถ่ายรูป เพื่อนๆหลายท่านก็อาจจะเคยไป คาเฟ่แบบที่เป็นตัวเครื่องบินนี้ มาในหลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัดแล้วนะครับ อีกหนึ่งพื้นที่ในสกลนครนะครับ ก็คือที่อำเภอสว่างแดนดิน ก็ที่นี่แหละฮะ เราก็พาท่านมาชมนะครับ พาท่านมาชมมา ดูกันว่า เป็นอย่างไรนะครับ นั่นนะฮะ ทางขึ้นนะครับ เป็นบันไดก้าวขึ้นไปนะครับ เป็นบันไดเวียนขึ้นไป ตัวลำก็ใหญ่นะฮะ ใหญ่ ใหญ่ คือที่นี่ก็พาลูกหลานพาครอบครัวมาพักผ่อน นะ หรือท่านที่เดินทางผ่านมานะครับ อยาก หา ร้านกาแฟที่มีที่ถ่ายรูปแล้วก็ จะดูแบบแปลกๆหน่อยนะครับ บน เครื่องบินก็มาได้ที่นี่นะฮะ นะครับ ที่ Sea Star and Forest Resort อำเภอสว่างแดนดินนะครับ วันนี้ที่จังหวัดสกลนครนะครับ ท้องฟ้าโปร่งนะครับ ท้องฟ้าโปร่งแล้วก็ บรรยากาศดีฮะ เมื่อช่วงเช้าเราก็พาท่านไปเที่ยวชมคำชะโนดที่อำเภอบ้านดุง ก็เลยออกมาก็ ทีมงานก็จะแวะ กินกาแฟเห็นว่ามีคาเฟ่ที่เป็นเครื่องบินอยู่ที่นี่ ก็เลยเราอีกจุดหนึ่งที่พา เรามาเที่ยวกันเลยนะครับ ต้องซื้อบัตรขึ้นไปนะฮะ ท่านละ สองร้อยบาทนะครับ ต้องซื้อบัตรขึ้นไป แล้วก็นำบัตรนั้นเหมือนกับว่าไป แลก เครื่องดื่มนะฮะบนลำได้นะครับ บริเวณพื้นนะฮะเขาก็จะมี สัญลักษณ์ของเครื่องบินอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกต เค สิบเก้า หรือมี เครื่องขึ้นเครื่องลงอะไรต่างๆนานานะฮะ นะฮะ
คิดว่าขี่คันใหญ่รวมเดียวกัน มาดิ
ก็ เขาจะมี ลานกิจกรรมนะฮะ เขาห้ามเด็กอายุต่ำกว่า สิบสาม ปีขับรถไฟฟ้าทุกชนิดนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นบริการพิเศษ แต่ว่าเดี๋ยวเรา จะต้องไปซื้อบัตรนะฮะ ซื้อบัตร อันนี้ก็มีรีสอร์ทให้ ให้พักด้วยนะครับ มีอยู่ สองสาม โซน มีภัตตาคาร มีคาเฟ่นะฮะ ที่ คนมักจะมากันก็คือมาคาเฟ่แห่งนี้นะครับผู้ชมครับ บัตรอันนี้ใช้บัตรเดียวกันกับตรงนั้นใช่ไหม เสียครั้งเดียว สองร้อย ขึ้นข้างบนกินเครื่องดื่มแล้วก็
เราหามาแลกกัน
ทำมาได้ตรงนี้ นั่งได้รอบหนึ่ง
อ๋อครับได้เรื่อยๆครับมันทำ
แล้วจนเบื่อ อ๋อครับ ก็คือในราคา สองร้อย บาทครับ เพื่อนๆ เราซื้อตั๋วตรงนั้นนะครับ แล้วขึ้นมาบนเครื่องบินแล้วก็ไม่ได้เครื่องดื่มไปดื่ม เครื่องดื่มเสร็จนะฮะ แล้วก็ลงมาตรงลานกิจกรรมตรงนี้ เขาจะมี รถสามล้อไฟฟ้าอย่างนี้นะฮะ ไว้ให้ เราได้ขี่วนไปวนมาแถวๆนี้ครับ ก็คือ อ่า เรียกว่าเอาจนพอใจนะฮะ <laughs> เขาบอกเอาจนพอใจนะ ในขณะที่คนไม่เยอะนะ ถ้าคนเยอะก็ต้องเป็นตัดเป็นรอบๆไปนะครับ อันนี้เป็นรถไฟฟ้า เด็กๆก็จะสนุกสนานกันนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ ที่นี่ก็จะมีบ้านพักด้วยนะฮะ มีบ้านพักสไตล์รีสอร์ทนะครับ สไตล์รีสอร์ท ถ้า อยากได้ที่พักก็เข้ามานะฮะ อยากทานกาแฟก็เข้ามานะครับ เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับ ที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับ ถ้าไปคำชะโนดมาก็ออกจากอำเภอบ้านดุงมาก็มาสว่างแดนดินได้นะครับ อันนี้เราอยู่บริเวณที่ หัวลำ ของเครื่องบินนะครับ วันนี้ก็จะเป็นลานให้นั่งพักผ่อนกันนะฮะ นี่แหละครับ พี่ดึง นะครับ นี่นะฮะ นี่เป็นลานที่เราสามารถนั่งได้นะครับ นั่งแล้วก็พูดคุยหรือจะ มานั่งเพื่อพักผ่อนหย่อนใจตรงนี้นะครับ เราก็ไม่ได้มีกฎอะไรนะครับ ว่าคุณต้องสั่งกาแฟมาทานมาดื่มมากินในตรงนี้นะเพียงแต่ว่าให้ ในส่วนที่กำลังจะก่อสร้างก็กำลังก่อสร้างต่อเติมอยู่นะครับ ก็คงจะมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นหลายกิจกรรมที่นี่นะฮะในโอกาสต่อๆไปหากมีความขยับขับเคลื่อนหรือเขยื้อนอย่างไรนะครับกับคาเฟ่เครื่องบินที่นี่เดี๋ยวเรา ก็คงจะมาไลฟ์สดแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะบรรยากาศก็เป็นมีต้นไม้ร่มๆนะฮะเป็นร่ม นะ นะครับ นะครับ นี่นะครับ Sea Star and Forest Resort นะครับ ตรงนี้เป็น Reception สำหรับที่พัก ถ้าเราเข้ามาแล้ว ก็จะมาที่พักก็ตรงนี้นะครับ แต่ถ้า ไม่มาจะใช้บริการที่พัก เราก็สามารถที่จะ อาจจะ มา ดื่มกาแฟบนเครื่องบินได้นะครับ เป็นสถานที่อีกหนึ่งที่ในอำเภอสว่างแดนดินในจังหวัดสกลนครครับ ที่ ก็มี เพื่อนๆหลายคนก็เคยมาแล้วนะฮะ แล้วก็บางท่านยังไม่เคยมา ผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะดูนะครับ บรรยากาศดีฮะ บรรยากาศดี บรรยากาศดีแล้วก็ในขณะที่ ตอนนี้ทางตัว ซีสตาร์เองเนี่ยเขาก็ กำลังปรับปรุงแล้วก็พัฒนานะครับ วันนี้แค่นี้วันหน้าจะแค่ไหนอะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวก็ลองติดตามกันดูนะครับก็คงจะมีหลายๆเพจหลายๆที่มารีวิวไปแล้วนะฮะ แล้วเราก็เช่นกันนะครับเที่ยวกันเลยกับมีดีสตูดิโอนะครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาที่อำเภอสว่างแดนดิน อยู่ที่ Sea Star and Forest Resort นะครับ อันนี้เป็นส่วนของห้องพักนะฮะ ห้องพัก นี่นะเขาก็ยังมี สระว่ายน้ำนะครับมีพูลบาร์มีร้านอาหารมีห้องประชุม มีแผนกต้อนรับคาเฟ่เครื่องบิน แล้วก็ร้านขายของที่ระลึกนะครับในส่วนตรงนี้ก็เป็นแผนกต้อนรับหรือ Sea Star Forest Resort Reception ครับ มีรถอย่างนี้ไว้บริการรับด้วยนะครับ มีมุมให้ถ่ายรูปมีโต๊ะหินนะฮะซึ่งเป็นหินจริงๆนะครับมาตั้งไว้ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูนิดนึง นี่แหละครับ แล้วก็ถ้าเรามามุมทางนี้ เราก็จะเห็นเครื่องบินนะคาเฟ่เครื่องบินเขาเรียกคาเฟ่เครื่องบินนั่นแหละ ก็จะหนีในเรื่องของข้างบนถูกดัดแปลงนะครับ จากเครื่องบินจริงๆนะ ที่ปลดประจำการแล้วถูกดัดแปลงมาเป็นร้านกาแฟอ่าร้านกาแฟก็เขาเรียกว่า ก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะฮะผู้ชมครับ เก๋ไปอีกแบบหนึ่งคนก็มักจะมาถ่ายรูปกับรถตรงนี้นะฮะรถฟอร์ดโบราณคันนี้นะสวยนะครับ รถฟอร์ดโบราณคันนี้ แล้วก็มีรถจี๊ปทหารนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะฮะใครมาก็ต้องแวะเวียนมา คืออย่างน้อยก็คนละแชะล่ะนะฮะหรือหลายๆแชะหลายๆมุมนะครับ
รถเลิศมากแต่งได้สวย
ครับ อ่าฮะนะครับรถคันนี้วิ่งได้จริงๆฮะเราเคยเห็นวิ่งอยู่ แล้วก็มีรถจี๊ปหน้ากบคันนี้จี๊ปโบราณนะครับจี๊ปทหาร นอกจากนี้ครับ มีเครื่องบินโดยสารลำใหญ่นะฮะก็ยังมีเครื่องบินเล็กนะฮะเครื่องบินเล็กที่เขาเหมือนว่าเป็นเครื่องบินส่วนตัวเครื่องบินเช่าอะไรพวกนี้นะฮะเอามาจอดตรงนี้ ด้วยหนึ่งลำนะครับนี่ก็เป็นเครื่องบินจริงๆนะฮะกำลังเดินเข้าใต้ท้องของเครื่องบินนะครับส่วนด้านในเป็นยังไงเดี๋ยวขึ้นไปกันครับต้องซื้อตั๋วตรงนี้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ตั๋วราคาเท่าไหร่เอ่ย
คนละสองร้อยบาทค่ะได้เอาไปแลกเครื่องดื่มขนมอยู่ข้างบน
สองร้อยได้อะไรบ้าง
ลงมาก็ได้ขับรถเล่นด้วย เป็นกิจกรรมเสริมให้เล่นฟรีค่ะ
เครื่องดื่ม
เครื่องดื่มขนม
ทุกชนิด
ค่ะ เมนูไหนก็ได้
แล้วก็ ขนมอีกหนึ่งชิ้น
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นหนึ่งชุดคือสองชิ้น
ค่ะ
อ๋อสองร้อยบาทใช่ไหม
ค่ะ สองร้อยค่ะ
ให้ดูตั๋วเป็นอย่างนี้นะครับผู้ชมครับเพื่อนๆอย่างนี้นะอืมแล้วก็มาตรงลานกิจกรรมตรงนี้นะครับ วันนี้คนเยอะไหมฮะ
ไม่เยอะ
อ่าต้องรอวันหยุดเนาะวันหยุดคนเยอะไหม
ค่ะ เยอะค่ะ
เยอะนะโอเค ครับอันนี้วิธีการขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวเราจะมาซื้อตั๋วนะฮะเดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ ก็เขามีเวลานะเปิดเก้าโมงปิด เปิดเก้านาฬิกาปิดสิบเก้านะครับก็คือทุ่มหนึ่ง
โอเค เดี๋ยวก็ไปหาเอามา อ๋อโอ้โอ้ no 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 no
ในโซนนี้เขาห้ามเข้าไปนะยกเว้นว่าผู้ที่มาเป็นบ้านพักนะครับเดี๋ยวเราไปส่องหน่อยกันแล้วกันนะครับว่าบ้านพักเขาเป็นยังไงนะครับ เขาบอกบุคคลภายนอกห้ามเข้านะเราก็ไม่เข้านะ Sea Star and Forest Resort นี่นะครับเขาก็จัดไว้สวยนะฮะท่านผู้ชมครับ นี่คือแม่บ้านก็กำลังเข้ามาทำความสะอาดนะฮะ จัดไว้เป็นโซนอย่างนี้เลยนะครับ คือถ้าหันมา ทางด้านหลังก็จะเห็นเครื่องบิน นี่เลยนะฮะ เอาละท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาต พักการไลฟ์สดไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมจะซื้อตั๋วเพื่อที่จะขึ้นไปบนเครื่องบินแล้วเดี๋ยวผมจะตัดเป็นคลิปนะฮะเอาไปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเดี๋ยวจะตัดเป็นคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันข้างบนนะครับ ว่า บรรยากาศด้านบนเป็นยังไงอะไรยังไงนะฮะเดี๋ยวชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ คลิป ของเที่ยวกันเลย แล้วก็ มีดีสตูดิโอนะครับขอบคุณ ผู้การติดตามอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะเดี๋ยวเราทำคลิปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปโพสต์ขึ้นให้ท่านได้ชมกันนะว่าด้านบน คาเฟ่เครื่องบินเป็นอย่างไรช่วงนี้พักกัน ไลฟ์ไว้ตรงนี้ก่อนครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากนะฮะที่มารายงาน